รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ประเทศไทยของเรามีสามสมุทรและหนึ่งในนั้นก็คือสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
มาแล้วไม่เบื่อใครไม่เชื่อให้รีบมาจังหวัด
สมุทรสาคร
<laughs>
น้องเป็นสาวนา
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง
อีกเมืองดีที่เราควรยึดถือเป็นต้นแบบของการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสัจวาจาที่ได้ตั้งไว้ในกฎอย่างเคร่งครัดคือเมือง
สมุทรสาคร
<laughs>
แรกเลยตรงไปที่ศาลพันท้ายนรสิงห์อดีตผู้คัดท้ายเรือพระที่นั่งของสมเด็จพระสรรเพชญที่แปดแล้วเรือไปชนต้นไม้จนหัวเรือหักพันท้ายนรสิงห์ยอมให้ประหารชีวิตตนเองเพื่อรักษากฎที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้
เราก็ได้มายืนอยู่หน้าศาลของพ่อพันท้ายนรสิงห์ คนที่ยึดถือกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดแม้ว่าจะได้รับการอภัยโทษแล้วแต่ท่านไม่อยากให้สิ่งนี้นะครับ ให้คนรุ่นหลังๆได้ทำแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งดีในอดีตแต่ปัจจุบันนี้นะครับจะมีใครสักกี่คน ที่จะยึดถือ สัจวาจากฎระเบียบนี้เพราะทุกคน เลี่ยงกันหมดเลยเนาะ <laughs>
สมุทรสาครเป็นดงดินแดนการทำนาเกลือทะเลที่มากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย
เรามีความเค็มแต่เค็มแล้วดีนะ
ค่ะ
เออ
เรามีดอกเกลือที่มีคุณภาพสูงมากของจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
นั่น
เดี๋ยวจะพา
อ่า
พี่คำรณไปชมนะคะ
ส่วนตัวยุพินอยู่
สมุทรสาคร
ตะละลำแตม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 อ่านี่คือบ้านของสาวนาเกลือโดยแท้นะครับเรามาเยี่ยมบ้านของสาวนาเกลือก็สร้างความ เจริญให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เผยแพร่ไป
วัดกรกรากมีหลวงพ่อปู่ใส่แว่นตาดำแห่งเดียวของไทยสมัยโรคตาแดงระบาดอดีตเจ้าอาวาสป้องกันคนแก้บนปิดทองตาองค์พระเลยหาแว่นดำมาสวมไว้ดังนั้นพระพุทธรูปทุกองค์ของวัดนี้จึงใส่แว่นตาดำกันหมด
หัวใจ ถวายวัด
สมัยก่อนเกิดโรคระบาดตาแดงญาติโยมมาบนบานท่าหายจากโรคตาแดงจะนำทองมาปิดดวงตาท่านเจ้าอาวาสไม่อนุญาตจะไม่สวยงามมีความเสื่อมโทรมขึ้นนะคะก็เลยออกกุศโลบายว่าให้ถวายเป็น แว่นตาดำค่ะอันนี้ก็เป็นตำนานเล่ากันมานะคะแล้วก็ณปัจจุบันนี้ญาติโยมหรือผู้ที่มีจิตศรัทธาก็มากราบไหว้บูชานะคะองค์พ่อปู่โกกะก็มักจะ บนบานศาลกล่าวแล้วก็นำแว่นตาดำมาถวายท่านค่ะ
ปล่อยปูดำลงทะเลเป็นทั้งการไถ่ชีวิตสัตว์เป็นทั้งการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำเป็นเรื่องดีๆที่ได้ในทุกด้าน
ธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ หากมนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย
นักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งมาทำบุญตัดกรรมโดยการปล่อยปูหน้าเขียงนะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นเป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ปูก็มาปล่อยที่นี่ก็ปูจะได้มีวิถีชีวิตที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติแล้วก็เพราะว่าที่นี่เขารักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็อนุรักษ์ในเรื่องของป่าพื้นที่ป่าชายเลนด้วยค่ะ
ได้ทั้งอนุรักษ์ปูด้วย แล้วก็ได้ในแนวของเรื่องความเชื่อสายมูก็คือปล่อยแล้วการงานการเงินสุขภาพจะดีนะจ๊ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ถ้าใครอยากปังอยากเฮงก็มาปล่อยปูที่สมุทรสาครนะคะ
เกลือดีที่สุด
สมุทรสาคร
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอีกเมืองน่าเที่ยวสมุทรสาครที่เรายังมีตอนต่อไปครับ
ที่นี่
สมุทรสาคร
เกลือดีที่สุดสาคร
ไปไหมคนดีมาไปกันที่สมุทรสาครสาวงามจริงนะบางอ่อนช่างเบาวอนจำนั้นจ้าแผ่นดินของเขาสองน้ำอาหารอุดมท่านจ้าไม่อยากอยู่เฉยขอเป็นเคยสมุทรสาครจ้า
โอ้ว้าวว้าว
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีขอเชิญทุกท่านไปเที่ยวไปเยี่ยมไปยนแล้วทุกคนจะรักสมุทรสาครนะ <laughs> จะบอกให้
ไปไหมคนดีมาไปกันที่สมุทรสาครสาวงามจริงนะบางอ่อนช่างเบาวอน